สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ยามมื้อเช้าพี่น้อง เฮามายามมองพี่น้อง มายามมอง น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลาย น้ำหลาย มาดักมองกันพี่น้อง มาดักมอง มาดักมองอยู่พี่น้อง มาดักมองพี่น้อง น้ำหลาย น้ำล้นฝาน้ำแล้วพี่น้อง น้ำมาแฮง น้ำล้นมาแฮง น้ำฝนมาพายุมาหั่นพี่น้อง มาสองสามมื้อ น้ำหลายหลาย ล้นตาน้ำพี่น้อง น้ำกำลังออกฟอง ตอนนี้กำลังมาดักมองพี่น้อง มาดักมอง มาใส่มองพี่น้อง มาเบิ่งมันสิได้บ่พี่น้อง มาดักมองกันพี่น้อง ยามไปแล้วล่ะ บ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง มาดักมอง มองหลาย ดักมองยาวไป บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง ยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆ มายามมอง เขากำลังสอดพี่น้อง กำลังสอด เดี๋ยวเฮาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเบิ่งยามมอง เพิ่นบ่กู้พี่น้อง เพิ่นยามไปพร้อมแล้วก็ปลดปลาไปพร้อม เพิ่นบ่เอาออก มันสิค้านกางใหม่ ยามแล้วก็ปลดใส่ถุงผ้าไปพร้อมพี่น้อง น้ำหลายพี่น้อง น้ำหลายคัก ฝนพายุมาหั่นสองสามมื้อ ตอนนี้กำลังซาไปแน่แล้วล่ะ เซาแน่แล้ว ปลาขาวงามอยู่พี่น้องกำลังสอด ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาพี่ล่ะพี่น้องมันมี สายไฟไปทั่วถึงพี่น้อง เขาเฮ็ดบ้านอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากัน
ยนไปใส่ยน วัด ฮะ วัด ไปวัด
หมานบ่ได้หลายบ่ พอได้กินว่าซั่นว่า ได้ตัวตัวใหญ่บ่ แต่ปลาขะแยง
ขะแยงนี่ปลาขะแยง
ได้แต่ปลาขะแยงเพิ่นว่าบ่ทันได้ตัวใหญ่ เออถือปลาขะแยงโอ้ยมีแต่ปลาขะแยง ระวังเด้อ มันมันฮ้องอีดอีดไว้แท้ๆเด้อ
มือคนไว้เลยนี่นะ ท่านได้ซี่เอาจริง
ซี่มือเฮาฮ้องอีดอีดอีดเข้าไวคือหยังเด้ระวังให้ดี
ซี่เขาไว้คือหยัง
เจ็บส่ำหนาปวด
ขนาดอยู่ในถุงเนี่ย
พอขึ้นปวดปวดก็ปลาดุกแต่ว่าให้เศร้าเร็ว
เออแม่น ปวดก็ปลาดุกแต่ว่าเซาไวอยู่
คันปวดคันคันปวดโดนคือปลาดุกนั่นตายคน
ปลาดุกนี่ต้องปวกมือมันเสือ ว่ายามนี้
คันปวดโดนคือปลาดุกนั่น บ่อยู่
ถือดีอยู่พี่น้องมันน้ำมาใหม่ มีแต่ปลาขะแยงพี่น้อง ได้หลายอยู่ดอก ยังบักยาวบ่ทันฮอดง่ายดอกพี่น้องบ่ทันสุดง่าย เพิ่นยามมาเรื่อยๆเพิ่นบ่กู้เพิ่นบ่กู้ออกพี่น้องเพิ่นกางไว้เลย
บ่จะไล่ไปพุ่นแล้วเขา ส่งไป กูลงมาอยู่แต่ว่าสิไป บอก
คลองอีสานเขียวนี่ไปไกลพี่น้องไกลจน
กิโลหนึ่งนี่เขาเฮ็ดใหม่
ทุกจังหวัดพี่น้อง มันทุกจังหวัดมันยาวไป
เฮ็ดใหม่กิโลหนึ่ง
เขาเอิ้นคลองอีสานเขียว
แต่ว่าลอกตะฟังซื่อๆ เฮ็ดให้เปลี่ยนตะฟังซื่อๆ
อยู่เลาะบ้านป๋านี่ล่ะพี่น้องอยู่บ้านป๋านี่ล่ะ เฮ็ดตาน้ำล้นไว้ กำลังกำลังไหลแรง
เอากับนี่
ปลาขาวก็มีว่าซั่นปลาขาวก็หลายกับปลาขะแยงน้อยหลาย เดี๋ยวเรามาพี่เบิ่ง พี่น้องว่าดีบ่พี่น้อง งามบ่ งามบ่ครับผมว่างามอยู่เลย คือว่ามันเป็นธรรมชาติเป็น ห้วยคลองอีสานเขียว ยามน้ำมามันก็ล้นออกตาน้ำจังซี่ล่ะ ล้น เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องช่องป๋าจันทร์พาลุย เฮาเบิ่งน้ำตาน้ำมันล้นพี่น้อง ครับใส่มองดักมองพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกัน ขอบคุณหลายๆ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋าจันทร์เด้อ ตอนนี้ก็มีแต่รถมายามมองกับพี่น้องมายามมอง คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ขอขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อหนึ่ง พี่น้อง รับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ขอยุติ ขอยุติส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ